นี่ครับ ไก่อีกแล้วครับมื้อนี้
ไก่ตัวเล็ก
ไก่ตัวเล็กๆ ครับ เชฟเดียครับ จัดให้
ไก่สด
ไก่สดๆ บ่
สด ทำตัวนั้นเราคือเจียนนี่เนาะ
ยังเรียนฉี่พอหมอกเบียร์
สด
เรียนฉี่อยู่บ่
บัวอยู่เส
เยี่ยมปาก
มันก็บ่ฮู้จักไป
เชฟลาบเพื่อเอาครับมื้อนี้ มันไก่เจ้าของเนาะมื้อนี้เนาะ
คั่วแบบสบายใจ
ถ้าเก่าไก่เจ้าของคั่วพร้อม ครับ แซ่บคือเก่าครับมื้อนี้ หลายคนดวลเกมกันอยู่ทางพุ่น
หันบ่เห็นกัน หันบ่เห็นกันจะได้ตัวใหญ่กว่านี้อยู่ บ่น่าเห็นกันเลย
ไก่สดๆ ครับ ไก่สดๆ
เอาสิว่าเอาจักสองตัวเนาะ
แซ่บๆ ครับ เมนูหยังเกาะเชฟ
คั่ว
ขั่วไก่บ่ ครับ ขั่วไก่เนาะ ใส่ปลาแดกเฮานี่บ่
ใส่ปลาแดก
นิดหน่อย ผักอีตู่เนาะ
บักกอกน้ำ
แซ่บๆ เลยๆ
ปลาแดกสด
คั่วต้องตอนเล็กๆ ครับ เพราะว่าคนเยอะ
คือจังสิถืกจับตลอดเวลานะ
กูเลย
ได้เฮ็ดกินเทื่อนึงแล้วครับนี่ ตอนเล็กๆ แบบนี้ มาแก้มือครับมื้อนี้ แก้มือใหม่ครับ สดมาก
ไก่สด
ๆ ไก่บ้าน ไก่นาครับ มันไก่บ้าน ไก่นาครับ ปรุงเรียบร้อยครับ ใส่รสดี ชูรส ปลาแดกหรือว่าปลาร้าครับ
ปลาร้าสด
หอมๆ ปลาร้าหอมๆ ตอนนี้ก็หอมล่ะ หอมมากเลยนะครับ ใบมะกรูดป่าหนึ่ง ใส่เบิดเลยยังหอมมาก ตำเครื่องครับ นี่เครื่องมีพริก กระเทียม
มันอยู่กับอำเป็ดวะ
ตะไคร้
อยู่ว่า สองระบบ
จังเอามาขั่วใส่นำกันเลยครับ แซ่บบ่แซ่บเดี๋ยวปรุงใหม่ทีหลังนะครับ การันตีเลยครับ สุดยอด ทหารเนี่ยเฮ็ดแนวกินแซ่บ แต่อยู่โรงครัวแน่นอนมึง อีหลี เฮ็ดแนวกินแซ่บ
เดียวกันกับบ่อยบ่
แต่อยู่โรงครัวแน่นอน เฮ็ดแนวกินดีเนี่ย
ออยดี้ เว้นจอดี้ ออยดี้ ไอ้สัตว์
ลงแล้วครับ ใส่น้ำเล็กน้อยครับ แก้วหนึ่ง ขั่วไก่ ขั่วไก่ไว้ต่อยเลย ฝักตอนเล็กๆ ครับ นี่พอดีกิน นี่คู่กัน เอา รออีก 20 นาที
ค่ากล่องเยอะ
เทใส่ถาดโลด จวกโลด โอ้โห เชื่อเลยนะ กินมาหลายช็อตแล้วนะครับ บุบบับ บุบบับ บุบบับเลย แหม ก็บอกเบียร์ได้ว่าไต เหียเลยหมอก ครับ หน่วยไหม อยากยำเนี่ย ยำพร้อมดีเลยแซ่บว่ะ
ครับผม
เพิ่มเติมป่ะเนี่ย เพิ่มเติมอยู่บ่
เพิ่ม เพิ่ม เพิ่ม
บ่ ที่เมืองเป็นไง
ซื้อน้ำปลาใส่กระเทียมแล้วเหรอ
บ่า หอมมากครับ ขั่วแบบไก่สดๆ เลย
ใส่สด
นี่ครับ เรียบร้อยแล้วบัดนี้ สักดอกสักดอก
เราอุตส่าห์เลี้ยงไว้ตั้งโดน
ตับบ่
บ่ หนังไก่
อุตส่าห์เลี้ยงไว้ตั้งโดน ลง ให้มันลง
ดำเลยครับ มาครับ สุดยอดครับ ขั่วไข่ แจ่วตับ ตับเป็นก้อนๆ เลย เยี่ยมมากเลย มีตอนในใจอยู่บ่ เอาแม่ที่ขอลงมาแม่ พอพี่อีกเยอะ ซีกระติบ
เขาโคตรโหดเลยว่ะ
บ่ หันอะไรหนึ่งเบิดก่อนสินี่ ยังไปผมยังไป
นี่เคิร์กบ่
เออ บ่เลี้ยงหรอก
เขาเมาเยอะ
โอ้ มดแดงเพียบวะ ตัวใหญ่ <laughs> บักพวก
ตัวใหญ่เนาะ
มาโดนเด้เนาะภู มาก่อนหมู่ได้นั่น
เอามาเขา หามาเขา
ของหมดแล้ว มันพวกเงียบเปียก
นี่ครับ เต็มระบบ มันยังหน่อยอยู่
เว้ย ใจเย็นๆ ใจเย็น
ๆ โอ้ พอตอนดี ว่าตับยะ
พอซ่อนดี
รักรักนี่นะ
มันก็บ่ขาด
เอาเบิดขั่วมันเนาะ
บักบิวมันบ่ไปฮอดบ้านหนองสร้างซื่อๆ ดอก
มันขวานบ่
ฮอดกระสิงก็ไปลง วางขามแก้วอะไร
นี่ครับ ขออนุญาตด้วยเนี่ย โคตรดีตัวนี้
สิพอแล้ว
มาครับ ต่อ ต่อ หน้าเนียนขึ้นเนี่ยอยาก
ไปพอน้ำ
ไปกรุงเทพฯ 2 อาทิตย์
บ่ได้ไปไสเนาะ
นอนอย่างเดียว
นอนอย่างเดียว
กูเขาหน้าปั๊มจี้จอยแห้งอยู่
มันจ่อยไหม ว่ามันจ่อยไหม
ภาพยนตร์ว่ะ
เจอข้าวเจ้าแล้วจ่อยน่ะ ในขั่วไก่ อ่านปะ
อันเนี่ยเบอร์อันสุกล้ำมันย้ายเลยเด้ คือสุดยอดแล้วอันมา
ก็อยู่
หวานดีมันเสียบ เล่งเลยเนี่ย
เรียกด่วนเลย
หาตอนนี้ใส่เนาะ
น่ะ
หาตอนนี้
มักควานแต่ตอนนี้ใส่ อย่ามาคว้ามา แก้ว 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 แก้ว
มันกินง่ายเนาะ
ใช่ละตอนในละของยานี่
ตอนนี้ใจ น้ำฟงเลยป่ะ
หายเลย ตัวเจียวแซ่บป่ะ
น้ำโคตรแซ่บ
น้ำแซ่บป่ะ
แซ่บมากครับ
ต้องมาทำตามครับ เพียงคือ ว่ามีอุปกรณ์พิเศษอยู่ระยะเราบอกนะ
อิหยัง
วัตถุดิบ
เคียง
ไอ้เคียงเลย
อร่อยเนี่ย
ทุกเม็ด
สดน้ำกันนะ
นัวลึก เนินแหละ
ดีดี
แป๊บเดียวหาย คนมาหาย
เงียบกริบเลย
เอาไปใส่เบิด
ได้ยินเสียงคนตัดหญ้า
โอ้ หนักเหมือนทั้งเลย วันทั้งนี่
ติดจิ้วๆ เต็มติบแบบเบิดเบิดเลย
มันพักยะ
ลากมันมา
มาพัก
ลากมันมาสุย
ผักมัน คือแก่ใช่ปะ เล่นผักครับ
ถอยยาก ถอยยาก
โคตรหวาน โคตรนัวมา
ออกมาได้เฮ้ย
โอ้
ยังบ่ตาย รอดตายเลยมื้อนี้
เอาให้หล่อน
นี่ครับ หายแวบเลย
ตัดภาพเนี่ยตัดภาพในทางบุญ ตัดภาพอยู่นี่ครับอยู่ผม
ว้าว นี่ครับบรรยากาศกินข้าวแล้วเนาะ หลายคนครับ
ประจำที่
นี่ของข่อยด้วยอันนี้ เขาแล้วก็เบิ้งเขา ขัวไก่แล้วก็เบิ้งเขาครับนี่พอตัดเบิดเลย ตัดทุกไห้เลยครับ ให้นี่ก็ตัด ให้เทิงก็ตัด เพิ่งตัดกับว่าน นี่มันโป่งขึ้นบ่ ถ้าสองเสมอก็จะโป่งขึ้นยาวเติบ นี่ ใหม่ๆเลยให้เนี่ย บรรยากาศตรงไร่ตรงนาครับ สุดยอดเลย นี่ครับมันจะตัดแล้วนี่ ตัดมือก้อนนี่ครับเนี่ย กำลังแทงขึ้นเลย ตอนตัดใหม่ๆก็เป็นตะเบิงครับ ตัดออกมันสิมีหญ้ามีเขา ถ้าแม่นมีหญ้ามีเขาก่อนตัดบ่ครับ มันสิ เขาก็สิแทงเร็วกว่าหญ้าครับหญ้านี่โดนเติมมันยังสิตั้งหลักได้ยังสิแทงยอดได้แต่ว่าเขานี่มือนึงสองมือนี่ มันก็สิแทงขึ้นเลย เฮ็ดแบบนี้ทุกปีครับ เดี๋ยวรอเบิ่งตอนมันมีน้ำมันจะงามครับ ช่วงนี้มันบ่มีน้ำก็ถือว่ามัน บ่น่าตัดก็ได้ครับปกติตัดตอนน้ำท่วมซ้ำได้ก็ตัดซ้ำนั่น ตัดใบเขาเนาะ มันจังสิ งามสม่ำเสมอนะครับ อันนี้กาวเลย เพราะเขามันก็ว่านบ่ค่อยหนาปานใดครับปกติเขาว่านหนากว่านี้ นี่ ให้ก้อนๆคลิปก้อนๆนี่ครับ ยาวเพียง กันแล้วเมื่อเบิ่ง คลิปก้อนๆเนาะครับเนาะคลิปต่ำบักนัดเนาะ ก็ยังสั่นๆอยู่นี่เมื่อเบิ่ง พอถึงอาทิตย์ครับยาวคักล่ะ เสมอกันเลย ตัดเบิดไทยนี่ครับนี่บ่ได้ตัดตาดอนนี่แหละนี่ดอนนี่ไกลนะ บ่ได้ตัดพวกนี้ตัดเบิด บ่แป๊บเดียวครับงามเลย นี่ตะเข่า หญ้าบ่ค่อยมี เห็นบ่ จับเลยมีแต่เขาอ้อยต่อยครับ นี่ให้หุ่มใหญ่ให้งามครับ งามมากเลย นี่ สุดยอดเลย เขาตัดนะครับเนาะ สุดยอดครับ ไผมาเห็นก็ว่าตัดออกให้หยังพู้นแหล้ว น้องๆ มาเห็นก็ถามว่าตัดออกให้หยังว่าซั่น เดี๋ยวรอเบิ่งว่า นี่ครับ สวยงาม บรรยากาศข้าวแลงๆ นะครับเนาะ เดี๋ยวรอเบิ่งตอนมันใหญ่ๆ ครับ จะมีหมากบ่ ฮ้อนมากๆ เลย นี่ บรรยากาศครับ ถือว่าโอเคอยู่ครับ แบบนี้ฝนมีอันนี้ก็ได้กินแน่นอนครับ เขาจะฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ส่องสายไปเลย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับเนาะ โอเคครับ บ๊ายบายครับ